สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม arknightsendfield กันนะคะ โดยที่วันนี้แม่บ้านจะมารีวิวสั้นๆตามสไตล์แม่บ้านเนาะ ก็ทนกระแสไม่ไหวนะคะ ก็เห็นกระแสดีเหลือเกิน เราก็เลยแบบต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมเลยแล้วกัน ก็เลยมาลองนะคะ ซึ่งเกมนี้ก็เปิดวันที่เนี่ยวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกเก้า เนอะเปิดไปตอน สิบโมงนะคะ ซึ่งเกมนี้ลงทั้งแพลตฟอร์ม พี ซี แล้วก็ในมือถือด้วยนะคะ ก็ถือว่าเออเป็นเกมที่ต้องบอกว่า คือต้องอธิบายก่อนว่าเออแม่บ้านไม่รู้จักเอ่อ Arknights หนึ่งนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละค่ะ
Divine.
จะไม่รู้เรื่องอะไรเลยทั้งนั้นนะคะ ทีนี้ เกมนี้เท่าที่ดูตอนเนี้ยคือเนื้อเรื่องก็โอ
What took you so long? Sorry,
เคอยู่นะแต่ถึงแม้ว่าจะ
I was helping.
skip เยอะไปหน่อยก็เถอะ แต่คือเนื้อเรื่องดีเลยค่ะ ทีนี้จะบอกว่า
Blessing,
คือ
fully yours,
อลังการมากเลยภาพเพิ่มอะไรพวกเนี้ย
stolen, tainted.
แล้วก็ feeling เหมือนอยู่ในสงครามจริงๆนะคะ แล้วก็แม่บ้านลองเล่นได้มาได้
Your fate isn't confined to one path.
ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยรีวิวสั้นๆให้ทุกคนฟังได้แหละเออในระดับหนึ่งเนาะ
This time, leave no regrets. Travel forth.
ทีนี้เกมเนี้ยความรู้สึกแรกนะคะของแม่บ้านเลยตอนที่ได้เข้ามาสัมผัสเลยก็คือมันจะอลังการไปไหนนี่อะไรอย่างนี้ แล้วก็เนื้อเรื่องค่อนข้างยาวนะคะ บทเริ่มต้นค่อนข้างเยอะ แต่ถามว่าเพลินไหมเพลินอยู่นะ ก็คือค่อนข้างจะเพลินๆเลยเลยประมาณเนี้ยก็ให้ความเพลิดเพลินไปกับเกมได้ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวละครค่อนข้างเยอะมากเกมนี้เขาจะแบ่งออกเป็นตัวสี่ดาว ห้าดาว แล้วก็หกดาวนะ ตัวดีสุดก็จะเป็นหกดาวนั่นเองนะ แต่ตัวสี่ดาวกับห้าดาวเท่าที่ดูก็สามารถเล่นได้นะคะ ขึ้นอยู่กับการจัดทีมด้วย ก็จะมีความยุ่งยากในการจัดทีมนิดนึง ซึ่งคลิปนี้ไม่ว่าจะขออนุญาตแบบปล่อย footage ไหลไปเรื่อยๆนะคะ ให้ทุกคนดูแล้วก็จะพูดไปเรื่อยๆด้วยละกันนะตาม อาจจะไม่ได้มีสคริปต์อะไรเยอะแยะนะทุกคน เพราะว่าเอาจริงๆก็ คือ combo ของเกมเนี่ยสนุกมากนะคะ แล้วก็แปลกใหม่ดี เพราะว่าโอเคยอมรับว่าตอนแรกอะเราก็ไม่เคยได้มาลองเล่น closed beta ไม่ได้ดูมาก่อนเลยว่าเกมเนี้ยเป็นยังไงเนาะ เพียงแต่แค่เออเห็นมันน่าสนใจดี แล้วก็ความรู้สึกแรกคือมันก็แบบคล้ายๆพวกเกนชินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยแต่พอเรามาเล่นจริงๆอะมันไม่เหมือนเลย ไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลยนะคะ เรียกว่าเป็นคนละแนวก็ได้เนาะ เพียงแต่ว่ามีเรื่องของกาชาเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรพวกเนี้ย ซึ่งเอ่อการจัดธงจัดทีมอะไรของเกมเนี้ยค่อนข้างจะดู ในความรู้สึกแม่บ้านนะคือแบบค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง เพราะว่ามันต้องมีการแบบ combo ธาตุ combo อะไรกันก็ไม่รู้งงเยอะแยะไปหมดเลย แต่นั่นแหละคือความสนุก <laughs> ก็เลยจะแอบปวดหัวนิดนึงสำหรับใครที่ไม่ถนัดแนวเนี้ยหรือเพิ่งมาเล่นครั้งแรกเนาะอย่างแม่บ้านเป็นต้นเนี่ยค่ะ แต่พอเล่นเป็นแล้วในระดับหนึ่งอะไรก็โอเคอยู่ในประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ เออเนื่องจากเกมมันเป็นระบบกาชาเนาะ แต่ว่าเขาก็มีตัวฟรีแถมให้มาเราเรื่อยๆนะแล้วถามว่าตัวฟรีเนี่ยที่เอามาใช้เนี่ยสามารถพาเราจบด่านได้ไหมเอาจริงๆก็ได้นะคะ ก็เลยโอเค ก็ถือว่า เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าไง ถั่วๆกันไปเหรอ เอออะไรประมาณนั้น อ่ะทีนี้ combat ของเกมนะคะ โดยส่วนตัวแล้วชอบมากๆนะ ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว มันรวดเร็วแล้วก็ตัวละครเราในทีมเนี่ยมีได้สี่ตัวนะคะ ซึ่งสามารถเอาเออสามารถสลับเปลี่ยนได้ แล้วก็สามารถเรียกตัวอื่นออกมาได้ตลอด แล้วก็ skill อะไรมันก็คือออกมาวิ่งกันหมดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ มันไม่ได้หายไปไหนนะ ก็คือมันอยู่ด้วยกัน ตัวอื่นมันก็จะแบบเนี่ยถ้าอย่างตามเนี่ยที่ดูคือเนี่ยจะมีการ combo ธาตุ ถ้า combo ถูกต้องปุ๊บศัตรูจะกลายเป็นแบบแร่หินแบบก็จะโดนเหมือนทำให้ stun ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความสนุกของเกมนี้ แล้วก็ตัวละครในเกมเนี้ยนะคะ จะค่อนข้างเป็นแบบ พวกแบบมีหูมีหางก็คือถ้าให้ดูตามเอ่อประวัติของแต่ละคนหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าทุกคนจะแบบมันจะมีเผ่าเยอะเออในเกมเนี้ยก็คือเหมือนกับไม่ใช่มนุษย์อะแบบ feeling แบบว่ามีเผ่ามังกรเผ่าหมาป่าเผ่าอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยน่าจะถูกใจสายแบบคนที่ชอบแบบว่าหูหางอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งแม่บ้านก็ถูกใจไปแหละ เพราะอย่างน้องตัวฟรีตัวเนี้ยก็เป็นมังกรเนาะเป็นแบบมังกรจีนเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าชื่อเผ่า หลงที่แปลว่ามังกรของจีนอะนะคะอืมแล้วก็มีแบบเผ่าหมาป่ามีอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะแบบมีหูหมาป่ามีอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งอันนี้ก็แบบ <laughs> เอาจริงๆตัว เอ็ม ซี เราอะหรือตัวเราอะเท่เท่พอสมควรนะคะเออซึ่งเอ่อเนื้อเรื่องของเกมนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวแต่ว่ามันก็ยาวแหละอันนี้ก็ใครอ่านเนื้อเรื่องก็มาเล่าให้แม่บ้านฟังได้นะเพราะแม่บ้านเป็นสายไม่อ่านเนื้อเรื่องเท่าไหร่แต่ก็แม่บ้านจะอ่านแบบสรุปย่อนิดเดียวแต่จะไม่ได้แบบอ่านอะไรเยอะนะคะ ซึ่งเอ่อถ้าเกิดเขาอ่าเรื่องทีมนะเรื่องทีมก็คือค่อนข้างจะแบบถ้าเกิดเราจัดทีมเป็นเรา combo กันเป็นอะไรเงี้ยให้มันทำปฏิกิริยากันน้ำไฟธาตุอะไรของเขาอ่ะคืออันเนี้ยจะมันมากนะฮะ ซึ่ง combat ค่อนข้างมันพอสมควรนะคะเท่าที่ลองคือสนุกอะเพลินๆแต่ว่าสิ่งที่แม่บ้านจะงงแม่บ้านจะไปงงเรื่องการสร้างฐานเออคือ combat อันเนี้ยให้ผ่านเลยแต่ว่าเกมเนี้ยเขาจะมีเรื่องของการสร้างฐานเข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะมันเป็นการเหมือนบูรณะเมืองอะเราก็ต้องสร้างฐานต่อฐานต่ออะไรแบบเนี้ยแต่เห็นเขาว่าเราสามารถที่จะไปก๊อปบูปินคนอื่นได้ด้วยนะแต่ก็ไม่รู้เขาจะส่งให้กันยังไง อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเรื่องการสร้างฐานนะคะแต่ว่า แอบ <laughs> แม่บ้านอะเป็นคนไม่ชอบสร้างอยู่แล้วไงซึ่งอันเนี้ยตัวตัวก็เลยโอเคแต่เกมมันเป็นอย่างนี้นะคะเราว่าเขาไม่ได้เนาะคือเกมเขามันเป็นอย่างนั้นเออคือเกมเขามันเป็นแบบนั้นเนาะก็คือเลยต้องเรียกเกมแนวนี้ว่าอะไรวะแม่บ้านก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็มีอย่างเงี้ยก็จะมีมอนมีอะไรให้นะคะมันก็จะมีตามเนื้อเรื่องก็ไปตีมอนพอทำเสร็จแล้วก็เราก็เหมือนมากลับมาพัฒนาฐานพัฒนาเมืองอะไรแบบเนี้ยนะคะอารมณ์ประมาณนั้นเลยซึ่งโดยส่วนตัวถามว่าแม่บ้าน enjoy ไหมก็ enjoy นะเออก็จะมีติดแค่เรื่องสร้างฐานเนี่ยที่แบบงงๆนิดหน่อยแต่เอาจริงๆถ้าไม่ได้แคร์อะไรมากก็สร้างๆไปเถอะคือเกมเขาก็สอนหมดมี tutorial มีอะไรสอนไว้หมดเลยนะคะ ซึ่งเราก็สร้างไปตามมีตามเกิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเน้นสวยมากแต่ถ้าใครเป็นสายสร้างสรรค์หรือว่าครีเอทีฟอย่างเงี้ยคุณก็สร้างแบบครีเอทีฟไปเลยอะไรก็ว่าไปได้นะคะซึ่งอันนี้แม่บ้านก็เค่อยๆเล่นไปเออเอาจริงๆก็ค่อยๆเล่นไปสงสัยน่าจะอาจจะได้เป็นเกมที่สามด้วยนะเพราะว่า ภาพเพิ่มอะไรคือผ่านจริงๆแล้วก็มีเอกลักษณ์ของเขามากอะคือตอนแรกรู้สึกว่าเอ้ยมันจะเหมือนเกนชินอยู่เหมือนวูว่าไหมต้องขออนุญาตเทียบนิดนึงนะคะไม่ได้อยากจะเทียบกันนะเพราะมันคนละเกมแต่ว่านั่นแหละเอาแต่โดยรวมแล้วสรุปโอเคไม่ได้มีอะไรเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็ตัวละครทุกตัวของเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาหมดเลยซึ่งก็แบบว่านะ <laughs> โอเค อ่ะเอาละก็ขออนุญาตรีวิวไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะมันก็พยายามจะสั้นแล้วก็มันเหมือนเป็นการเล่าความรู้สึกมากกว่าว่ามาเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะแต่เกมนี้อ่ะสำหรับสายฟรีหรือใครที่สงสัยเรื่องกาชานี่เอาจริงๆกาชาเกมนี้ก็แอบโหดอยู่เหมือนกันนะคือต้องวางแผนดีๆนะคะถ้าเกิดใครดวงไม่ค่อยดีหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องแล้วแต่จะจัดทีมก็อาจจะจัดทีมเท่าที่มีก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะก็ไปลองดูๆกันเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดมีโอกาสได้ทำคลิปไกด์ไหมหรือยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย